สวัสดีจ้า ปอนนะคะ CEO คาริน่าโกลเด้นอายเจลนะคะ CEO คาริน่าโกลเด้นอายเจลคืออะไรนะคะปอนเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ แบรนด์นี่เลยคาริน่า by มาดามกิ๊กกี้นะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้แบรนด์มาดามกิ๊กกี้ของเรานั่นเอง และสิ่งที่ปอนกำลังทำอยู่นี้นะคะ ก็คือการมาร์กหน้าเพื่อให้ผิวหน้านะคะ กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าวันนี้นะคะ อีกแล้วค่ะเราก็ไปออกแดดมาอีกแล้วนะคะ และการที่เรานะคะจะให้พอกแล้วเห็นผลนะคะ จะต้องพอกหนาๆแบบนี้นะคะ ใครที่พอกบางๆนะคะ บอกเลยว่าความเห็นผลมันจะเห็นได้แบบน้อยมากนะคะ ต้องพอกหนาๆนะคะ ผลที่ได้กับผลเขาเรียกอะไรนะ การพอกหนาๆกับพอกบางๆมันก็มีส่วนนะคะ ที่จะทำให้ผิวของเรานะคะ ได้รับสารอาหารได้ไม่เต็มที่นะคะ เห็นไหม เราพอกหนามากเลยนะ แล้วเวลาพอกนะคะ ทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเย็นสดชื่นสบายผิวนะคะทำให้ผิวรู้สึกได้รับการผ่อนคลาย อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะนี่ ความหนานะคะ ความหนา ฝากไว้ด้วยนะคะ กับตัวมาร์คสลายเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวคาริน่าโกลเด้นอายเจลนะคะ ที่จะทำให้ดวงตาของคุณอวบอิ่มฉ่ำนะคะ นี่เห็นไหมเราก็มาร์กไว้ที่ดวงตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สั่งซื้อได้กับตัวแทนมาดามกิ๊กกี้ทั่วประเทศเลยนะคะ หรือว่าจะปรึกษาปอนก็ได้นะคะ ถ้ามีปัญหาผิวปอนยินดีให้คำปรึกษากับทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าปอนใช้มานานแล้ว 7 ปี 8 ปีได้แล้วนะคะ บ๊ายบาย ทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ